ณ หมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่ง มีชายสองคนเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็ก เขาชื่อเมฆและกล้า ทั้งสองมักเล่นสนุกสนานด้วยกัน ทำอะไรด้วยกันเสมอๆ จนกระทั่งโตเป็นหนุ่ม ก็ยึดอาชีพเป็นคนหาของป่า หาสมุนไพรไปขายที่ตลาดในเมืองเหมือนกัน เวลาที่เข้าป่า ทั้งสองก็จะไปพร้อมกัน เพื่อที่จะได้คอยระแวดระวังภัยให้แก่กัน บางครั้งเมฆหาของป่าได้น้อย กล้าก็จะแบ่งสมุนไพรที่ตัวเองหามาได้ให้กับเมฆ เพื่อที่เขาจะได้มีของไปขายให้กับร้านยาสมุนไพรในเมืองพร้อมกัน และมีรายได้เอาไปเลี้ยงคนในครอบครัว กล้ามีพ่อแม่ที่แก่ชราต้องเลี้ยงดู ชายหนุ่มจึงขยันมากเป็นพิเศษ นอกจากหาของป่าแล้ว หากชาวบ้านมาจ้างเขาทำงานเล็กๆน้อยๆ เขาก็จะรับงานนั้นเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีก วันหนึ่งที่ทั้งสองจะออกจากบ้านไปหาของป่าตั้งแต่เช้ามืด ทั้งสองต่างตระเตรียมข้าวปลาอาหาร เอาไว้เป็นเสบียง ทั้งยังเตรียมมีดพร้าติดตัวเอาไปด้วย เพื่อป้องกันตัว จากนั้นก็กรอกน้ำฝนใส่กระบอกไม้ไผ่ ปิดจุกอย่างดี แล้วเอาของทั้งหมดใส่ย่ามสะพายขึ้นไหล่ เมื่อทั้งสองเดินออกจากบ้านไปเจอกันที่ชายป่า จากนั้นก็เข้าป่าไปด้วยกัน วันนั้นกล้าและเมฆหาสมุนไพรได้นิดหน่อย ทำให้เมฆบ่นออกมา กลัวว่าจะไม่มีของไปขาย แล้วตอนนั้นเอง จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นที่พุ่มไม้ข้างๆกล้า นั่นอะไรน่ะ เมฆถามด้วยท่าทีหวั่นเกรง เพราะกลัวว่าจะเป็นสัตว์ร้าย จึงรีบกระโดดไปหลบอยู่ด้านหลังกล้า ส่วนกล้าได้มองดูที่พุ่มไม้แล้ว ก็เห็นว่าไม่ได้มีขนาดใหญ่พอที่สัตว์ร้ายอย่างเสือจะมาหลบอยู่ได้ เขาจึงไม่กลัวและคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ชนิดอื่นมากกว่า ถ้าเอ็งกลัวก็อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวข้าจะไปดูเอง กล้าว่าอย่างนั้น จากนั้นก็เดินอ้อมไปด้านหลังพุ่มไม้ เพื่อดูให้รู้ว่าอะไรอยู่ด้านหลังกันแน่ แม้เพื่อนจะร้องห้ามก็ไม่ฟัง เมื่อกล้าเดินมาถึงหลังพุ่มไม้ ก็เห็นว่าสิ่งที่ทำให้พุ่มไม้สั่น ก็คือกวางนั่นเอง มันบาดเจ็บ มีแผลที่สะโพก ทำให้เดินไม่ได้ ตกลงมันเป็นตัวอะไรวะ เสียงเมฆตะโกนถามมา กล้าจึงตอบว่าเป็นกวางที่บาดเจ็บ พอได้ยินแบบนั้น เมฆก็รีบวิ่งมาทันที หน้าตามีแววดีใจเป็นอย่างมาก กวางเหรอ ดีจริง เรารีบชำแหละเนื้อมันเอาไปขาย และเอาไปกินที่บ้านด้วยดีกว่า ไหนๆวันนี้ก็หาของป่าไม่ค่อยได้อยู่แล้วนี่ อย่าเลย มันบาดเจ็บน่าสงสาร ข้าว่าเราใช้ยาสมุนไพรรักษามันให้หายจะดีกว่า เผื่อมันมีลูกรออยู่ เอ็งจะมาเป็นพ่อพระอะไรตอนนี้วะ เดี๋ยวก็ได้อดตายกันพอดี เมฆว่าเพื่อน แต่กล้าก็ไม่ยอมทำตาม แต่ข้าเป็นคนเจอมันก่อน จำไม่ได้หรือ เมื่อกี้เอ็งยังกลัวมันอยู่เลย เพราะฉะนั้นข้าจะตัดสินใจช่วยมัน เอ็งห้ามมาทำร้ายมันเด็ดขาด กล้าเอ่ยคำขาด แล้วก็ล้วงเอาสมุนไพรในย่ามออกมา โปะไปที่แผลของเจ้ากวาง ไม่นานนัก ก็เหมือนว่ามันจะอาการดีขึ้นมานิดหน่อย กวางตัวนั้นค่อยๆลุกขึ้นยืน แล้วมองสบตากับกล้า เหมือนมันจะขอบคุณเขา จากนั้นมันก็ค่อยๆเดินเขยเกกลับหายเข้าไปในป่า เอ็งนี่มันโง่แท้ๆ ปล่อยให้เงินหลุดลอยหายไป เมฆบ่นพึมพำ แต่ไม่กล้าว่าเพื่อนไปมากกว่านั้น เอาน่ะ เดี๋ยวเราต้องได้อะไรดีๆตอบแทนแน่นอน เชื่อข้าเถอะ กล้าพูดปลอบใจเพื่อนสนิท จากนั้นทั้งสองก็ออกเดินเข้าป่าต่อไป และก็เป็นจริงอย่างที่กล้าบอก เพราะทั้งสองไปเจอไม้หอมต้นหนึ่ง จึงได้ทำการโค่นไม้หอมขนาดกลางต้นนั้น และจัดการตัดเป็นท่อนๆ มัดให้แน่นหนา แล้วแบกขึ้นหลังกลับบ้าน โดยไม่ต้องไปหาของป่าเพิ่มอีกแล้ว เพราะแค่ราคาไม้หอมต้นนั้น ก็ทำให้เขาและเพื่อนได้เงินมากโข จากร้านขายสมุนไพรในเมือง พอวันรุ่งขึ้น กล้ากับเมฆก็นำไม้หอมและสมุนไพรไปขายในเมือง ทั้งสองทำเงินได้ไม่น้อย ทำให้เมฆรู้สึกขี้เกียจออกไปหาของป่าอีก เพราะเขามีเงินสำรองเอาไว้อย่างเพียงพอ ที่จะไม่ต้องออกไปหาของป่าได้อีก สองสาม เดือน ตรงกันข้ามกับกล้า ที่มีพ่อแม่แก่ๆต้องดูแลถึงสองคน ชายหนุ่มจึงตัดสินใจว่าจะเข้าป่าไปหาสมุนไพรอีก ใน สามสี่ วันถัดมา เช้าวันที่จะเข้าป่า กล้าลุกขึ้นมาหุงหาอาหารแต่เช้า เพื่อเตรียมไว้ให้พ่อแม่กิน และเตรียมเอาไว้สำหรับตนเองที่จะเอาไปกินในป่าด้วย จากนั้นก็เตรียมข้าวของที่จำเป็นเหมือนเดิม ใส่ย่ามแล้วก็สะพายขึ้นไหล่ ออกเดินเข้าป่าไป เมื่อเข้ามาในป่า ยังไม่ทันที่กล้าจะได้หาสมุนไพร ชายหนุ่มก็ได้เจอกับกวางตัวเดิมที่เขาเคยช่วยมันเอาไว้ เจ้ากวางตัวนั้นเดินมาหาเขาใกล้ๆแล้วก็ออกเดินไปทางหนึ่ง จากนั้นมันก็หยุดเดินแล้วหันมามองเขา เหมือนเป็นการบอกว่าให้เขาเดินตามมันไป กล้าพอจะเดาการกระทำของเจ้ากวางออก จึงได้เดินตามกวางตัวนั้นไปเรื่อยๆเจ้ากวางพาเขาเดินลึกเข้าไปในป่า จนกระทั่งมาถึงตีนเขาลูกหนึ่ง มันก้าวเดินต่อไป จนมองเห็นปากถ้ำ เจ้ากวางหันมามองเขาอีกครั้ง แล้วก็ออกเดิน กล้าทำใจดีสู้เสือ จุดคบไฟขึ้นเพื่อให้เกิดแสงสว่าง แล้วก็เดินเข้าถ้ำตามหลังกวางไป กวางพากล้าเดินลึกเข้าไปในถ้ำเรื่อยๆ แสงสว่างในถ้ำเริ่มลดน้อยลง แต่เพราะมีคบไฟ จึงทำให้กล้ามองทางได้อย่างถนัด จากนั้น กวางก็พาเขาเลี้ยวเข้าซอกแคบๆแห่งหนึ่งในถ้ำ และเมื่อกล้าเดินตามเข้าไปในซอกนั้น เขาก็ต้องตกใจ เพราะในซอกแคบนั้น มีโถงถ้ำขนาดเล็ก และมีแท่นหินใหญ่ตั้งอยู่ บนแท่นหินนั้น มีแก้วแหวนเงินทองที่มีค่าวางอยู่มากมาย ส่องแสงสีทองระยิบระยับ สะท้อนกับแสงจากคบไฟที่เขาถือ กล้าตาโตตกใจที่ได้เห็นของมีค่ามากมายขนาดนั้น กวางหันมามองเขา แล้วมันก็พยักหน้า เหมือนเป็นการอนุญาตให้เขาหยิบของเหล่านั้นไปได้ แต่ชายหนุ่มก็ยังกล้ากลัว ไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปหยิบ เพราะคิดว่าสมบัติมีค่าเหล่านี้ คงต้องมีเจ้าของ และตัวเขาเองคงไม่มีบุญมากพอที่จะไปคว้าเอามาครอบครอง เขาจึงยืนอยู่เฉยๆ จนเจ้ากวางเดินอ้อมมาอยู่ข้างหลังเขา แล้วเอาหัวดุนให้เขาเดินไปข้างหน้า นั่นทำให้กล้าคิด ว่าเขาคงสามารถหยิบของมีค่าพวกนี้ติดตัวไปได้ กล้าจึงเดินไปที่กองสมบัติมีค่าพวกนั้น แล้วหยิบเอาทองกับอัญมณีมีค่าใส่ลงในย่ามของตัวเองจนเต็ม ซึ่งย่ามของเขาก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่กล้าก็คิดว่ามากเพียงพอกับความต้องการของเขาแล้ว ชายหนุ่มคิดว่าด้วยสมบัติพวกนี้ คงทำให้เขาสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้เป็นอย่างดี ทำให้พ่อแม่อยู่ได้อย่างสุขสบาย ไม่ต้องอยู่แบบประหยัดกระเม็ดกระแหม่เหมือนเดิมอีกแล้ว อีกทั้งยังมากพอที่จะทำให้เขาตั้งตัวได้ ข้าเอาไปเท่านี้ก็พอแล้ว ขอบใจเจ้ามากนะ พ่อกวางใจดี กล้าเอ่ยกับกวางด้วยถ้อยคำสุภาพ กวางตัวนั้นก้มหัวให้เขา เหมือนขอบคุณเขาเช่นกัน จากนั้นมันก็พาเขาเดินออกจากถ้ำ และเดินพามาส่งถึงชายป่าเลยทีเดียว กล้าดีใจมากที่ได้สมบัติเงินทองเอาไว้ตั้งตัว และมากพอที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ให้สุขสบายไปตลอดชีวิต เขารีบเดินกลับบ้าน และไปบอกเล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่ฟัง ทั้งสองดีใจกับลูกชาย และเอ่ยว่าที่เป็นอย่างนี้ ก็เพราะกล้าเป็นคนที่มีจิตใจดี ใจบุญสุนทาน คิดช่วยเหลือผู้คนและสัตว์ที่กำลังตกยากลำบาก เขาจึงได้สิ่งของมีค่าตอบแทนเช่นนี้ ฝ่ายเมฆ พอใช้เงินที่ได้จากการขายไม้หอมจนหมดแล้ว ก็คิดจะกลับเข้าป่าเพื่อไปหาสมุนไพรและไม้หอมอีกครั้ง ชายหนุ่มมาชวนกล้าให้เข้าป่าด้วยกัน แต่เป็นวันที่พ่อกับแม่ของกล้าป่วย เขาจึงปฏิเสธ แล้วบอกว่าจะเข้าไปซื้อยาที่ในเมือง มาให้พ่อกับแม่ได้กินรักษาตัว เอ็งไม่ออกไปหาของป่า เดี๋ยวก็ได้อดตายสิวะ ยิ่งพ่อแม่เอ็งป่วยแบบนี้ เอ็งยิ่งต้องเข้าป่ารู้ไหม เผื่อจะได้ไม้หอมมาขาย ให้หมอยาสมุนไพรในเมืองแบบคราวนั้นยังไงเล่า เมฆว่าอย่างนั้น ต่อจากนี้ ข้าคงไม่ออกไปหาของป่าแล้วล่ะ ข้ามีเงินพอที่จะใช้ตั้งตัวและเลี้ยงดูพ่อแม่แล้ว พอเมฆได้ยินอย่างนั้น ก็รีบคาดคั้นถามกล้าทันที ว่าเขาไปได้อะไรมาจากในป่า ถึงได้มีค่ามากพอที่จะทำให้กล้าไม่ต้องออกไปหาของในป่าอีกแล้ว ทั้งยังได้เอ่ยทวงบุญคุณอีก ว่าที่ผ่านมาตนไม่เคยทิ้งกล้า ไปไหนก็ไปด้วยกันเสมอ ยามอดอยากลำบากก็อดด้วยกัน กล้าก็รู้ว่าที่เพื่อนพูดออกมานั้นคือความจริง เขาจึงคิดจะแบ่งสมบัติที่ได้มาจากในถ้ำให้เพื่อนส่วนหนึ่ง โดยกะให้เพียงพอที่เมฆจะใช้ตั้งตัวได้ จากนั้นก็เล่าเรื่องที่เขาเจอให้เพื่อนฟัง แทนที่เมฆจะยินดีที่กล้าจะแบ่งสมบัติให้ แต่เมฆกลับปฏิเสธ และบอกว่าไม่อยากเบียดบังเพื่อน หากกล้าได้มา ของนั้นก็ควรเป็นของกล้าคนเดียว จากนั้นก็ลากลับบ้านไป กล้ารู้สึกเสียใจที่เพื่อนไม่รับความหวังดีจากเขา แต่ก็ไม่มีเวลาคิดมากไปกว่านั้น เพราะต้องรีบเข้าเมือง เพื่อไปซื้อยาให้พ่อกับแม่ เมฆทำทีเป็นไม่อยากได้ของจากเพื่อน แต่แท้จริงแล้ว กลับวางแผนจะเข้าป่าไปหากวางตัวนั้น และจะไปขนสมบัติกลับมาให้ได้มากที่สุด ชายหนุ่มได้ตระเตรียมเอาไม้คานและเอากระสอบไปด้วย กะจะเอาสมบัติใส่กระสอบทั้งสองใบแล้วหาบออกมาจากป่า เมื่อเมฆเข้าป่าไปถึงจุดที่เขาเคยเจอกวางตัวนั้น ชายหนุ่มก็ไปตะโกนร้องเรียกหากวางและเอ่ยทวงบุญคุณ ว่าเขาเองก็เคยช่วยมันเอาไว้เหมือนกัน ชายหนุ่มตะโกนอยู่พักใหญ่ เจ้ากวางตัวนั้นก็เดินมาหา แล้วหันหลังกลับไปทางเดิม เหมือนเป็นการบอกให้เดินตามมันไป เมฆดีใจมากเพราะกวางทำเหมือนกับที่กล้าเล่าเอาไว้ไม่มีผิด ชายหนุ่มรีบวิ่งตามกวาง พร้อมทั้งถือไม้คานและกระสอบไปด้วย จนกระทั่งมาถึงปากถ้ำ ชายหนุ่มก็จุดคบเพลิงอันใหญ่ เพื่อจะได้เกิดแสงสว่างให้มากที่สุด แล้วก็เดินเข้าถ้ำตามกวางไปด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่อง กวางพาเมฆมาจนถึงโถงถ้ำเล็ก ที่มีสร้อยแหวนเงินทองและอัญมณีมีค่ามากมายเช่นเดียวกับที่กล้าเล่าให้เขาฟัง พอเมฆเห็นของมีค่าก็ตาโตไม่สนใจกวาง เขาตรงเข้าไปโกยของมีค่าใส่กระสอบทั้งสองจนเต็ม แต่พอจะหาบขึ้นบ่า ก็ปรากฏว่ามันหนักเกินไป เขาแบกเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น ไหนจะต้องถือคบเพลิงอีก จึงเกิดเป็นความทุลักทุเลเกินบรรยาย แต่กระนั้น เมฆก็ยังพยายามแบกขึ้นบ่าจนไม้คานแอ่นเกือบหัก ที่ปลายไม้คานมีกระสอบใส่ของมีค่าเอาไว้จนล้น ชายหนุ่มพยายามเดินออกจากถ้ำแต่ว่าตรงทางออกจากโถงถ้ำเล็กนี้แคบเกินไป ทำให้กระสอบนั้นลอดออกไปไม่ได้ ชายหนุ่มวางหาบลง แล้วพยายามหาหินมาทุบตรงซอกทางเข้า เพื่อให้มันกว้างขึ้นอีกสักหน่อย เสียงเมฆใช้หินทุบทางออกดังก้องไปทั่วถ้ำนั้น ชายหนุ่มยังคงทุบต่อไปด้วยความโลภ และตอนนั้นเองก็บังเกิดเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นดังขึ้น จากนั้นก็มีก้อนหินร่วงลงมาจากเบื้องบน หินบางก้อนก็มีขนาดเล็ก แต่บางก้อนก็มีขนาดใหญ่กว่าตัวคนเสียอีก พอเจ้ากวางเห็นหินหล่นลงมา ก็กระโดดเผ่นแผลวหนีออกไปก่อนทันที แต่เมฆยังไม่ยอมออกไป เขายังอยากได้สมบัติออกไปด้วย เขาพยายามลากกระสอบที่บรรจุเพชรนิลจินดาเหล่านั้นออกจากถ้ำ แต่หินก็ถล่มลงมาไม่หยุด จนกระเด็นมาโดนขาของเขา เกิดเป็นบาดแผลใหญ่เลือดไหลโชก โอ้ย โอ้ย เมฆร้องดังลั่น แต่หินก็ยังคงถล่มไม่หยุด และเริ่มจะตกลงมามากขึ้น จนทับกองเพชรนิลจินดาเหล่านั้นจนมิด แม้แต่กระสอบก็โดนหินหล่นลงมาทับ ทำให้เมฆไม่สามารถนำกระสอบนั้นออกไปได้ ชายหนุ่มมองลอดไปยังทางออกจากโถงถ้ำเล็กแห่งนี้ ก็เห็นว่าโถงใหญ่ข้างนอก กำลังมีหินหล่นลงมาไม่หยุดเหมือนกัน จนแทบจะไม่เหลือทางออกแล้ว สุดท้ายด้วยความรักตัวกลัวตาย เมฆจำต้องตัดใจจากกระสอบใส่สมบัติทั้งสองใบนั้น คว้ามาได้เพียงทองขนาดเหมาะมือสองก้อน จากนั้น ก็พยายามเดินลากขาข้างที่เจ็บออกจากถ้ำด้วยความยากลำบาก เพราะตลอดเวลาที่เขาพยายามเดินออกมานั้น ได้มีหินหล่นลงมาจากเพดานถ้ำมากมาย จนกระทั่งมาถึงปากถ้ำ ก็บังเกิดเสียงดังครืนใหญ่ พอเมฆหันหลังไปมอง ก็เห็นหินก้อนใหญ่กำลังตกถล่มลงมา จนภายในถ้ำนั้นมืดมิด เมฆกระโดดพุ่งตัวออกมาจากถ้ำ เป็นจังหวะเดียวกับที่หินก้อนใหญ่อีกก้อน หล่นลงมาปิดปากถ้ำจนสนิท เมฆกลิ้งลงมาจากเนินปากถ้ำแห่งนั้น แม้จะเสียเลือดมากและบาดเจ็บปางตาย แต่ชายหนุ่มก็พยายามพาตัวเองออกมาจากป่าแห่งนั้นได้สำเร็จ เมื่อมาถึงชายป่า เมฆก็ได้เจอกับกล้า เพราะกล้าเกิดเป็นห่วงที่เขาเข้าป่ามาคนเดียว พอกล้าเห็นว่าเมฆบาดเจ็บ ก็แบกเพื่อนกลับไปที่บ้านเพื่อทำการรักษา เมฆต้องรักษาตัวอยู่นาน เพราะบาดแผลที่ขานั้นสาหัสมาก ทำให้เขาเดินไม่ได้อยู่นานหลายเดือน ดีแต่ว่าเขาได้ทองคำมาสองแท่ง จึงทำให้เขามีเงินที่จะรักษาตัว และเหลือไว้ให้คนในครอบครัวได้ใช้จ่าย โดยไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อน แม้เขาจะไม่ได้เงินทองของมีค่ามากมายเท่ากับกล้าผู้เป็นเพื่อนสนิท แต่เมฆก็ได้รับบทเรียนแล้ว ว่าหากเขาคิดโลภอยากได้ของมีค่ามากกว่านั้น เขาอาจจะตายก็ได้ อาจจะไม่ใช่แค่มีแผลที่ขาอย่างที่เป็นอยู่ ชายหนุ่มคิดได้ ว่าบางทีโชคลาภของเขามีเพียงแค่นั้น ก็ควรจะพอใจแค่นั้น เพราะเขาเองก็ไม่ได้คิดจะช่วยกวางตั้งแต่แรก ดังนั้น หากกล้าจะโชคดีได้ทรัพย์สมบัติมากมายกว่าเขา เขาก็ไม่ควรอิจฉาเพื่อน ส่วนกล้าเองก็ดีใจที่เพื่อนคิดได้ และเขาก็ได้แบ่งทรัพย์สมบัติบางส่วนมาให้เมฆด้วย เมฆดีใจมากที่กล้าไม่โกรธเขา ที่คิดโลภมากอยากได้สมบัติ จนแอบเข้าป่าไปคนเดียวและได้รับบทเรียนจนเกือบตาย หลังจากเกิดเรื่องนั้น ทั้งสองก็ยังคงเป็นเพื่อนรักกันต่อไป และไม่ได้เข้าป่าไปหาของป่าหรือไปหาสมุนไพรอีกแล้ว แต่เลือกทำการค้าขายในตลาดแทน เพราะพอใจกับของมีค่าที่ได้มาจากป่าแห่งนั้นแล้ว